ตลาดผักจ้าตลาดผัก เหมือนเดิมหน้าโบสถ์จ้า บ่ายโมงเดี๋ยวก็จะปิดแล้วนะคะ เขาก็จะขายดอกไม้ กับผัก เหมือนเดิมหน้าโบสถ์ ตอนนี้ก็สิบสามองศา ตอนเช้าก็เจ็ด เจ็ดองศา พอบ่ายขึ้นมาก็ สิบสามองศานะคะ ผักดอกไม้ มาเดินกันค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะ